คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรอบดึก กับเลขผอ.สั่งล็อก เลขสมยศ เลขสุดปัง เลข 3 ตัวของแอดก้อย และเลข 3 ตัวบน ของเลขลับวงในกองสลาก แต่ก่อนจะไปดูแนวทางแม่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับเลขลับวงในกองสลาก ก่อนหน้านี้ได้ลงเลข 2 ตัวล่างไปแล้ว ล่างแท้ 100% จะมีเลข 90 กับ 91 สำหรับเลขเพิ่มเติมจะเป็นเลข 3 ตัวบน บนแท้ 100% เม็ดเดียว 592 ถ้าตัด 2 ตัวก็จะได้ 59 52 กับ 92 นะคะ เลข 3 ตัว 592 ก็ตรงกับเลข 3 ตัวของหนุ่มสุพรรณเม็ดเดียวเลยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขลับวงในกองสลาก งวดนี้จะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ มาต่อกันกับแนวทางของแอดก้อย ก่อนหน้านี้ก็ได้ลงแนวทางของแอดก้อยไปแล้วเหมือนกัน บนให้วิ่ง 5 2 ตัวล่างให้เน้น 2992 และแนวทางเพิ่มเติม รัฐบาลไทย 3 ตัวบนก็ให้มาแล้วค่ะ เม็ดเดียว 165 6 กัน 9 ระวัง 195 กันด้วยนะคะ เลข 165 ถ้าตัด 2 ตัวก็จะได้ 16 15 กับ 65 65 ก็ตรงกับแอดใต้ฟ้า กับมะยมแดงนำโชค 16 ก็ตรงกับแอดแจ็คพอต แอดกุ้งเต้น กับเลขเด็ดตำไทย และ 15 ก็ตรงกับมิสเตอร์บอล แอดสุดปี๊ด แอดเกียรติศักดิ์ และเลขเด็ดตำไทย มาดูกันว่าเลขแอดก้อยจะเข้าอีกเป็นงวดที่ 5 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันกับแนวทางของแอดสุดปัง งวดที่แล้ว 1 มีนาคมก็เป็นที่น่าเสียดาย ไม่มาตามนัดนะคะ มาลองดูกันต่องวด 16 มีนาคม แอดสุดปัง รัฐบาลไทยให้วิ่ง 6 อัด 6 2 ตัว มี 46 56 กับ 76 3 ตัวเม็ดเดียว 746 เลข 76 ก็ตรงกับแอดกุ้งเต้น และอาจารย์อ่อมธนพัฒน์ และ 56 ก็ตรงกับแอดใต้ฟ้า แอดก้อย และมะยมแดงนำโชคเลยค่ะ มาดูกันว่าเลขแอดสุดปัง งวดนี้จะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับเลขผอ.สั่งล็อก งวดที่แล้ว 1 มีนาคม ก็มาแค่เลขวิ่งเลข 9 เท่านั้นนะ เลข 2 ตัวกับ 3 ตัว หลุดทั้ง 2 ใบเลยค่ะ งวดนี้จะมาไหม มาลุ้นกันต่อ เลขผอ.สั่งล็อก 16 มีนาคม ลูกบอลหมุนแล้วให้ออก 9 3 ตัวให้ 109 กับ 901 2 ตัวให้ 90 09 กับ 9119 เขาบอกเซฟไว้เลยออกแน่ ไม่เชื่อคอยดู แต่งวดที่แล้วก็ไม่ออกนะ งวดนี้คอยมาละกันค่ะ และเลข 109 901 9009 กับ 9119 ก็ตรงกันเป๊ะๆ เหมือนลอกกันบ้านกันมา กับฝันเป็นจริง และเลขหลุดวงในเลยค่ะ มาดูกันว่าเลขผอ.สั่งล็อก งวดนี้จะล็อกอยู่ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ และมาปิดท้ายกันกับแนวทางของแอดสมยศ งวดที่แล้ว 1 มีนาคม เลขล่าง 03 ก็เข้าบนฟ้า สำหรับเลข 79 บนฟ้าก็ลงล่างนะคะ มาลุ้นกันต่องวด 16 มีนาคม แอดสมยศ 3 ตัวบนให้ 590 918 กับ 936 2 ตัวล่างมี 52 20 กับ 42 เลข 3 ตัว 590 ก็ตรงกับยออินเตอร์ ตรงกับคุณหญิงงามใจ มยมแดงนำโชค และอาจารย์บุญรอดพารวย สำหรับ 20 ก็ตรงกับแอดวิษณุ ฝันเป็นจริง เลขหลุดวงใน หนุ่มสุพรรณ และอีกหลาย ๆ สำนักเลยค่ะ มาดูกันว่าเลขแอดสมยศ งวดนี้จะเข้าอีกไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ พรุ่งนี้มีสรุปเลขชนเด่น 39 สำนักด้วยนะ อย่าลืมรอติดตามกันด้วยค่ะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ